เรายังอยู่ที่สกลนครนะครับ อีกหนึ่งพระธาตุที่เราจะไปกราบสักการะบูชา นั่นก็คือพระธาตุนารายณ์เจงเวง จะมีประวัติความเป็นมายังไง และมีจะมีจะมีประวัติความเป็นมายังไง เราไปเที่ยวกันเลยครับ พระธาตุนารายณ์เจงเวงนะครับ เป็นโบราณที่สำคัญของจังหวัดสกลนคร พระธาตุสร้างด้วยหินทราย มีลักษณะปรางแบบขอม ที่ส่วนใหญ่แล้วสร้างในสมัยนั้นนะครับ ส่วนฐานก่อด้วยศิลาแลงขนาดใหญ่ องค์เจดีย์รูปสี่เหลี่ยมมีซุ้มประตูแต่ละด้าน ภายใต้ซุ้มข้างบนสลักรูปนารายณ์บรรทมสินธุ์ ประดับด้วยกนกด้านขด มุมทั้งสี่ด้านของพระธาตุเป็นรูปนาคห้าเศียร อุรังตามตำนานอุรังคธาตุกล่าวถึงโบราณสถานแห่งนี้ว่ากล่าวว่านะครับมีเมื่อพระมหากัสสปะเถระและบริวารเดินทางมาถึงที่เมืองหนองหานหลวงครับกลุ่มสตรีชาวเมืองหนองหานได้กราบทูลขอแบ่งอุรังคธาตุอุรังคธาตุก็คือกระดูกหน้าอกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พระมหาเถระผู้ใหญ่ไม่ได้ทรงอนุญาตนะครับ ด้วยผิดวัตถุประสงค์ที่พระพุทธองค์ที่ตรัสไว้ให้นำอุรังคธาตุไปประดิษฐานบรรจุเจดีย์ที่ภูกำพร้ากลางลำน้ำโขง นั่นก็คือพระธาตุพนม แต่ไม่ให้เสียศรัทธา พระมหากัสสปะเถระผู้ใหญ่จึงมอบให้พระอรหันต์รูปหนึ่งไปนำพระอังคารธาตุจากที่ถวายพระเพลิงศพสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประดิษฐานไว้ในพระเจดีย์แห่งนี้ จึงนับว่าพระธาตุนารายณ์เจงเวง เป็นโบราณสถานที่สำคัญของเมืองสกลนครอีกสถานหนึ่งครับ หลังจากที่เรากราบสักการะบูชาพระธาตุในจังหวัดสกลนครแล้ว สถานที่ที่ต่อไปที่เราจะไปกราบพระธาตุนั้นพระธาตุที่จังหวัดนครพนมจะมีพระธาตุแห่งใดบ้าง เดินทางกันเลยครับ